สวีดัสสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห Mona ฟาเบียน อันนี้มุมจิบกาแฟของตุ้งติ้งนะคะ มุมโปรดนะคะ ก็จะมองเห็นน้ำนะ โอ้ในขณะที่คนอื่นเขาหลับไหลด้วยความสุขนะคะ ตุ้งติ้งก็เห็นเพื่อนเก่าของไอ้ฟ้านะ โรสนะคะ โรสลอนดอนนะคะ โรสลอนดอนนะ โรสหลับบ้างเถอะนอนบ้างเถอะ โอ้แล้วอวดของโง่ๆอีก ไอ้ม่านแบบนี้เนี่ยเขามีกันตั้งนานแล้ว Shopee ไม่กี่พันเอง2-3 พันเขาก็ติดกันได้แล้ว จะอวดทำไมปัญญาอ่อน ไม่เห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่เขาอวดความสุขกันรถใครมีความสุขมากกว่ากันถึงจะชนะ อวดแบบมึงอะปัญญาอ่อน ไอ้ตู้เย็นแบบนี้เขาก็มีกันตั้งนานแล้ว smart fridge เขามีกันตั้งนาน refrigerator เขามีตั้งนานแล้ว ตื่น เห็นไหมนี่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  นี่ คนเขาได้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ คือต่อให้เขาจะไปแบบเลิศหรูหรือว่ามีชีวิตเป็นแบบไหนน่ะ แต่เขายังไปกับคนที่เขารักไง เขาไปกับครอบครัวเขาไง ผิดกับมึงไงอีโรส ฮะลูกเต้าก็ไม่ได้อยู่ด้วย อย่างดีก็ได้เจออาทิตย์เดือนละครั้ง เพราะมึงติดควยไงอีดอก ล้านควยล้านสวัสดแบบมึงน่ะ ติดแต่หำ วันๆคิดอย่างเดียวจะเย็ดกับผัวท่าไหนนั่นน่ะ ฮะ ไม่เคยคิดหรอกว่าเออชีวิต เดี๋ยวจะดูแลลูกยังไงจะสั่งสอนลูกยังไงให้เป็นคนดีอีดอก ดีนะที่ลูกมึงอยู่กับพ่อมันน่ะ แล้วมึงจะไปอวดทำไมบ้านผัวเก่าอีเหี้ย มึงอะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินหรืออะไรของเขาเลยเขามีเมียใหม่เรียบร้อยแล้วอีควาย อย่างมึงก็ถอกหีทำงานต่อไปสิคะทำงานเลี้ยงไอ้แมงดาดำต่อไปสิ ชีวิตมึงก็ได้แค่นั้นแหละอีดอก โอ้ ถ้าลองวันนี้ ถ้าไอ้ฟ้ายังเป็นเพื่อนมึงอยู่ มึงก็จะบอกว่าไงรู้ป่ะอีกะหรี่หนิง เห็นหรือยังล่ะเพื่อนกูน่ะ high-end ไม่งั้นน่ะ เพื่อนกูอ่ะไม่สามารถจะเดินทางไปแคนาดาได้หรอก เห็นไหมได้PR ด้วยนะ มึงเห็นเพื่อนกูไหม เพื่อนกูเก่งเพื่อนกูร้อย มึงก็จะเป็นแบบนี้ ใครที่ยังคบกับมึงอยู่ มึงก็บอกดีหมดอีดอก high-end ควยอะไรยังแดกข้าวเหนียวอยู่เลย ไหนบอกว่ามึงรังเกียจคนอีสานไง แล้วมึงกระติบข้าวเหนียวทำเหี้ยอะไร อย่าแดกสิคะข้าวเหนียวน่ะ มันเป็น มันไม่ใช่อาหารของคน high-end นะ แดกข้าวเหนียวน่ะ ไม่ได้นะอีดอก มึงต้องนู่นต้องแดกหรูๆหน่อย นะมึงดูมึงดูนี่นี่นี่น้อง Mona กูเห็นไหม เนี่ยความสุขมันอยู่ตรงนี้รถ มันอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับคนที่คนรัก คือไอ้ฟ้าเนี่ย มันได้ไปอยู่กับสามี สามีที่รักมันมาก ดูแลมันทุกอย่าง ให้เกียรติ โดยการให้เขาใช้รูปใช้นามสกุลไงอีเหี้ย ตัวมึงมีพินัยกรรมง่อยๆไอ้สัตว์ทำเป็นบอกมีพินัยกรรมบ้านนี้มีพินัยกรรม พินัยกรรมอะไรอะไอ้ดอกไอ้ดำนี่ตายห่าตายโหงไป มึงก็แค่ได้แค่อยู่อีดอกมึงเห็นฝรั่งเศสไหมนั่นน่ะ ฮะ มึงเห็นฝรั่งเศสตอนนี้ไหมนั่นน่ะ กำลังจลาจลกันอยู่นั่นน่ะณวันหนึ่งสมมติว่าประเทศอังกฤษแถวบ้านเนี่ยมึงอยู่เกิดจลาจลแล้วบ้านมึงไฟหมอกไฟไหม้หรือคนแถวบ้านมึงแบบว่ามีปัญหาเกิดสงครามกูถามหน่อยเถอะมึงจะขายแดกได้ไหมบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ ต้องควายเบอร์ไหนคะเอาเงินไปรีโนเวทบ้านน่ะ สุดท้ายมึงก็ไม่มีปัญญาได้ที่จะขายอีควาย อีโง่มึงยิ่งกว่ากะหรี่อีกนะกูบอกเลยกะหรี่ยังมีค่ามากกว่ามึงอีสัตว์ ฮะอีหีไม่มีราคาอีหีโบอีหีกลวง แดกเข้าไปเถอะไอ้พุทราดองไอ้สัตว์อ๋อแต่กูลืมไปไอ้ดำมันชอบของเหม็นมันดมหีมึงจนมันชินละ นี่ เยี่ยวน่ะก็ไปเยี่ยวห้องน้ำนะเวลาจะเย็ดกันน่ะไม่ใช่จะไปเยี่ยวแม่งใส่ไอ้ พระบุตรไอ้อะไรวะที่นอนอุ้ยขยะแขยงชิบหายเลยมาดูอัปเดตต่อนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำโครงขึ้นมาแล้วนะคะนี่สูงๆนะจะได้ปลอดภัยนะคะ อ๋อสบายใจสดชื่น มันยืนบนไหล่เข่านะคะเอกเอกเอก ฟาเบียน ฟาเบียนมานี่เรามา มานี่มา ไปละไปละ หมดละ วันนี้เข้าเมืองนะคะไปดูของ